ช่วงอร่อยสดใหม่กับกะทิ Ampawa นะคุณผู้ชม ถ้าพูดถึงขนมเทียน หลายคนก็คงจะนึกถึงขนมเทียนที่มีแป้งเป็นแบบสีขุ่นๆ นุ่มๆ เหนียวๆ มีทั้งไส้หวานแล้วก็ไส้ขาวจริงไหมคุณผู้ชม แต่ขนมเทียนแก้วของเราในวันนี้เนี่ยเปลี่ยนจากขนมเทียนแบบดั้งเดิม มาเป็นแป้งถั่วเขียว เพื่อให้แป้งเนี่ยมีความใสและได้เห็นไส้ข้างในได้นะคุณผู้ชม และไส้ของเราในวันนี้ก็เป็นไส้ทุเรียนกวนด้วยนะครับ รสชาติจะหวานมันละมุนลิ้นกำลังดีหอมกะทิอ่อนๆด้วยเพราะอาจารย์ใช้อัมพวากะทิแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขาวข้นหอมมันเหมือนกะทิคั้นสดนะครับ ความสดที่คุณพิสูจน์ได้ และตอนนี้อัมพวากะทิแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็มีแบบกล่องพริสมามาให้เลือกใช้เพื่อตอบรับกระแสรักโลกด้วยนะ แต่ทั้งขวดและกล่องรสชาติเหมือนกันไม่แตกต่างกันเลยนะครับ เราลงมือทำขนมเทียนแก้วกันเลยนะครับ เราเริ่มต้นทำชั้นแรกของขนมเทียนแก้วก่อนนะครับ เราใช้แป้งถั่วเขียวใส่ลงไปในกระทะ ใส่น้ำตาลทราย แล้วก็คนน้ำตาลและแป้งถั่วเขียวเนี่ยให้เข้ากัน เอาละอัมพวากะทิแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขาวข้นหอมมันแบบกะทิคั้นสด คนส่วนผสมของกะทิกับแป้งให้เข้ากัน พอเข้ากันดีนะคุณผู้ชมเราก็เปิดไฟและใช้ไฟอ่อนมากๆนะครับ คนตลอดเวลาสักครู่เดียวส่วนผสมนี้จะสุกข้นนะครับ เอาล่ะคุณผู้ชมความร้อนถึงแล้วคุณผู้ชมจะเห็นมีควันขึ้น และส่วนผสมของกะทิเราก็เริ่มมีความข้นแล้วนะคุณผู้ชม เราก็จะไม่กวนจนกระทั่งมันสุกไหมนะคุณผู้ชม เดี๋ยวเราตักใส่ชามนะคุณผู้ชมนะ ตอนนี้เตรียมลังถึงไว้นะคุณผู้ชมเราต้องนึ่งทีละชั้น อันนี้เป็นถ้วยที่เราจะเสิร์ฟในวันนี้ เราก็จะตักส่วนของกะทิ Ampawa ที่เราทำไว้ใส่ลงไปก่อนคุณผู้ชม ทุเรียนกวนหนึ่งลูกปั้นกลมๆก็ใส่ทุเรียนกวนลงไปลูกหนึ่งเสร็จแล้วก็พยายามกดลงไปให้อยู่ตรงกลางนี่แบบนี้ เอาล่ะคุณผู้ชมจัดการนึ่งชั้นที่หนึ่งก่อนนะครับถ้วยเล็กๆแบบนี้ สี่ห้า นาทีก็สุกแล้วครับและเดี๋ยวเราทำส่วนที่เป็นหน้าของเทียนแก้วอีกครั้งนะครับเราก็จะใส่แป้งถั่วเขียวลงไปในกระทะนะคุณผู้ชมตามด้วยน้ำตาลทรายนิดเดียวเนี่ยก็ทำแล้วก็ได้ตั้งเยอะให้น้ำตาลกับแป้งถั่วเขียวเข้ากันแล้วก็ใส่น้ำลงไปนะคุณผู้ชมอย่าเพิ่งเปิดเตาใจเย็นๆเสร็จแล้วก็คนให้แป้งเนี่ยเข้ากันก่อน สีผสมอาหารสีฟ้าสักหยดหนึ่งเราว่าสีฟ้ามันคลาสสิก คุณผู้ชมส่วนผสมสีฟ้าใสๆของเราเสร็จแล้วเอาละ เราจะตักหยอดใส่ลงไปในถ้วยเมื่อครู่นี้นะครับเอาละเรารีบจัดการตักนะคุณผู้ชมหยอดทับลงไปขนมออกมามันสวยนะคุณผู้ชมแล้วมันดูชวนรับประทานเสร็จแล้วก็จัดการนำกลับลงไปในลังถึงนึ่งอีกรอบหนึ่งนะคุณผู้ชมไม่ใช่ว่าเสร็จแล้วก็กินได้เลยไม่ใช่ ขนมของเราสุกแล้วคุณผู้ชมร้อนๆเลยนะคุณผู้ชมก่อนจะรับประทานเราก็ต้องแต่งให้สวยนี่มะพร้าวทึนทึกนะคุณผู้ชมจัดการขูดซะให้มันดูแบบเป็นปุยๆนะคุณผู้ชมนะดูน่ารับประทานลูกปัดสีสวยๆเราก็เลือกมาให้มันเหมาะคุมโทนนะคุณผู้ชมมันดูพอดีพอดีนะดูสวยดูใสๆดูสะอาดสมชื่อขนมเทียนแก้วนะคุณผู้ชมโอ้ยน่าทานมากคุณผู้ชม นุ่มๆอร่อยอะตัวแป้งขนมเทียนมีความเหนียวนุ่มกำลังดีคุณผู้ชมครับและยิ่งได้ทานพร้อมกับไส้ทุเรียนกวนด้วยก็ต้องบอกเลยนะว่าอร่อยมากๆมีทั้งความมันความหอมจากกะทิเหมือนเราใช้กะทิแท้ๆเลยนะคุณผู้ชมอร่อยขนาดนี้คุณผู้ชมลองสิครับกะทิอัมพวาคั้นทันทีตั้งแต่กระเทาะเปลือกไม่ว่าจะทำเมนูคาวหวานก็ได้รสชาติอร่อยแล้วก็คุณภาพที่คุณมั่นใจได้เพราะกะทิคุณภาพเยี่ยมต้องอัมพวาเท่านั้นนะครับและช่วงโควิดแบบนี้คุณผู้ชมความสะอาดเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งเลยนะแต่เราก็สบายใจได้นะคุณผู้ชมเพราะกะทิอัมพวาเนี่ยผ่านกระบวนการผลิตที่สะอาดปลอดภัยจึงมั่นใจได้เลยนะว่าเราได้ทั้งความสดและได้ทั้งความสะอาดด้วยอีกทั้งยังหาซื้อง่ายๆคุณผู้ชมครับกะทิอัมพวาแบบกล่องมีให้เลือกใช้ทั้งกะทิแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ และกะทิอบควันเทียนคุณภาพเหมือนกันทั้งขวดและกล่องสัปดาห์หน้าอร่อยสดใหม่กับกะทิอัมพวาจะเป็นเมนูอะไรคุณผู้ชมห้ามพลาดนะครับอย่าลืมนะครับตัวจริงเรื่องกะทิคุณภาพต้องกะทิอัมพวาแตกต่างด้วยคุณภาพความสดที่คุณพิสูจน์ได้